เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวด่วนจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับวันนี้กระทรวงศึกษาธิการได้ออกประกาศด่วนนะครับให้ปิดสถานศึกษาโรงเรียนทั่วประเทศนะครับทั้งรัฐและเอกชนเพื่อหนีวิกฤตในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในประกาศฉบับนี้กันนะครับ ครับประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องให้สถานศึกษาในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า มีการแพร่ระบาดในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยกระทรวงศึกษาธิการตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตของนักเรียนนักศึกษาที่จะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดดังกล่าวนะครับอาศัยอำนาจตามความในข้อ เก้า วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ของระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยปีการศึกษาการเปิดและปิดสถานศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงให้สถานศึกษาทุกแห่งของรัฐและเอกชนทั้งในระบบและนอกระบบซึ่งอยู่ในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษตั้งแต่วันพุธที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ในระหว่างที่สถานศึกษาต้องปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษดังกล่าวหากมีความจำเป็นให้ส่วนราชการต้นสังกัดกำหนดแนวทางแก้ปัญหาทั้งนี้ให้สถานศึกษาจัดให้มีการเรียนการสอนด้วยการไม่ต้องเข้าชั้นเรียนโดยปรับการเรียนการสอนเป็นทางออนไลน์ประกาศลงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับลงนามโดยนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันพุธที่ สิบแปด มีนาคม หกสาม เป็นต้นไปนะครับสถานศึกษาในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการนะครับทั้งรัฐและเอกชนจะต้องปิดทำการเรียนการสอนเป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารกับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ